ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดครับมีเน็ตไอดอลแถวประตูน้ำยังไงข่มขู่จะไปร้องมัญญาติผม จะถอนจะถอนมัญญาติทนายเดชานะครับผมได้โดนข่มขู่โดนร้องเรียนอะไรเกี่ยวกับเรื่อง ข่มขู่เนี่ยเรื่องเรื่องถอนใบอนุญาตทนายเนี่ยโดนข่มขู่มาตลอดไม่เป็นไรหรอกครับใครอยากถอนก็ไปถอนนะครับไม่เป็นไรครับแต่อย่าลืมในการถอนใบอนุญาตทนายเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการมัญญาติ นะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพวกมึงนะที่จะมาข่มขู่กูจะมาถอนใบอนุญาตกูเห็นเป็นรู้สึกจะเป็นเน็ตไอดอลแถวประตูน้ำนะครับนะ นะมาถอนใบอนุญาตกูเดี๋ยวกูก็จะถอนใบอนุญาตมึงเหมือนกันนะครับนะครับนะนะครับอาชีพหลักผมเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์นะ นะไม่ใช่เป็นทนายความนะ นะครับนะนะครับอาชีพหลักเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์มีหน้าที่เป็น consult มีอะไรต่างนะครับ นะใครอยากจะทำอะไรจะร้องเรียนอะไรตามสบายนะครับ คนอย่างผมไม่เคยเกรงใจอะไรใครกลัวอะไรนั่นแหละนะครับนะผมไม่สนใจเน็ตไอดอลอะไรแถวๆประตูน้ำจะมาร้องเรียนอะไรถ้าถ้ามาร้องเรียนผมเดี๋ยวผมก็จะร้องเรียนคุณ นะและอาชีพหลักของผมเนี่ย นะครับก็คือการอะไรครับอินฟลูเอนเซอร์ เป็นที่ปรึกษาเป็นวิทยากรนะครับ นะไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นศาลนะอาชีพผมเป็นเจ้าของกิจการเพราะนั้นใครอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่เต็มที่เลย นะถ้าผมกลัวคงไม่มาจัดรายการเอาแค่นี้ นะครับมันเป็นอาชีพหนึ่งของผมใครจะมาถอนใบอนุญาตจะมาร้องเรียนอะไรเชิญตามสบาย นะนะครับนะฝากไปถึงเน็ตประตูน้ำบางคนด้วยผมพยายามช่วยเจรจาเรื่องกรณีพิพาทกับหนุ่มกรรชัยบอกให้ไปขอโทษเขาอย่าไปแจ้งความเขาก็ไปไง ขอโทษไปแจ้งความไป ว่าเขาไปสุดท้ายมันก็ไม่จบไงเขาบอกแล้วมาคุยกับพี่เดก็จบ เออนะคุยกับพี่เดก็จบ ก็ช่วยแล้วคุณทำตัวของคุณเอง ผมจะช่วยคุณไปถามหนุ่มกรรชัยเนี่ยผมช่วยเคลียร์ให้คุณจริงหรือเปล่า ผมบอกแล้วเนี่ยถ้าเขายอมขอโทษจบไหมก็ได้ก็คุยได้ก็คุณอย่าไปก่อเรื่องอะไรเพิ่ม นะแล้วเดี๋ยวนัดมาเดี๋ยววันไหนผมนัดหนุ่มกรรชัยให้จบ คุณก็เอาไปไง ไปเรื่อยๆจะแจ้งความก็ทุกวันเรื่องของคุณไงคุณแจ้งความก็ไป อืม นะเออนะครับ นะครับนะใครแล้วแต่นะฮะนะครับแล้วเนี่ยนะทนายความของคุณจ๊ะ อะไรนงพกาหรือนงอะไรจ๊ะนงมณีอะไรนะครับพี่มนตรีเขาก็บอกกับผมเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับเน็ตไอดอลประตูน้ำอีก นะครับนะนะครับนะเขาดำเนินคดีอีกนะครับ นะผมก็รู้จักพี่เขา นะครับนะสำนักงานอะไรมนตรีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีก นะครับฝากนะผมพยายามช่วยทุกอย่างนะ ถ้าคุณยังหาเรื่องหาราวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวคุณก็ต้องเจอเอง นะครับผมช่วยประสานงานให้ทุกเรื่อง นะครับอันนี้ก็ก็ก็ฝากไว้นะถ้าฟังอยู่นะเน็ตประตูน้ำนะ อย่าอย่าทำอะไรไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งมันจะกลับอะไรมาไม่ได้ คดีของพจน์อานนท์ลูกความผมก็เคยโทรศัพท์ไปขอแกก็ไม่ยอมเน็ตไอดอลประตูน้ำ ผมบอกว่ายอมยอมก็ไปเถอะ นะจะได้จบก็ยังไม่ยอมแกจะเอาค่าเสียหายอีก นะครับนะอันนี้ก็ฝากฝากไว้สำหรับเน็ตประตูน้ำผมเคารพนับถือนะตลอดนะแต่ว่าจะมาข่มขู่จะมาถอนใบอนุญาตผมเนี่ยใครอยากจะทำอะไรทำเลยนะครับถ้าผมกลัวไม่มาจัดรายการเอาแค่นี้ ฝากถึงพวกที่ชอบร้องเรียนอะไรผมเนี่ย เอาสั้นๆถ้าผมกลัวโดนถอนใบอนุญาตไม่มาจัดเอาแค่นี้จบ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเรื่องอื่นชีวิตผมไม่ได้มีรายได้มาจากการว่าความเป็นหลัก นะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับ นะครับจัดไปครับอาจารย์หนาวไหมครับไม่หนาวครับอากาศสบายๆวันนี้ก็น่าจะสักยี่สิบองศาอะไร นะครับสบายๆนะครับเดี๋ยวดูนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับอืมแป๊บเดียวนะครับ อุณหภูมิญี่ปุ่นวันนี้ อืมเอ่อเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสององศาครับ นะครับยี่สิบสององศาครับฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ต้องพกร่มครับ นะครับวันนี้ต้องพกร่มนะครับอันนี้ก็เรียนให้นะครับวันนี้นะครับอุณหภูมินะครับ นะครับยี่สิบสององศาสบายๆแล้วก็อาจจะมีอาจจะมีฝนตกนะครับ เรื่องของคุณตั๊ก เรื่องของแม่ตั๊กป๋าบิดนะครับสถานการณ์ตอนนี้มันก็มีข่าวทำนองว่า นะเอ่ออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยอาจจะหลุดคดีหรือเปล่านะครับผมได้คุยกับคุณ เอ่อคุณอะไรคุณอะไรเอ่อเคนโดซึ่งเป็นผู้ประสานงานผู้เสียหายนะครับเขาไม่ยอมนะครับหากอินฟลูเอนเซอร์ดารานักร้องหลุดคดีเนี่ย ก็คงจะต้องไปร้องเรียนกันอ่าอ่าที่อัยการหรือไม่ก็ต้องฟ้องเองนะครับเพราะว่า นะคุณผู้เสียหายแล้วก็มองว่าอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดดารานักร้องเหล่านี้บางคนบางท่านมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด มีส่วนในการเชียร์ทำให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อ เสียเงินเสียทองนะครับทางคุณเคนโดและผู้เสียหายยังติดใจดำเนินคดีกับอินฟลูเอนเซอร์คนดัง ดารานักร้องนะครับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นะครับแต่ข้อหาที่แน่ๆเลยมีโอกาสที่จะแจ้งความได้ง่ายๆคือข้อหาพรบคอมคือไปร่วมกันนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเรื่องการแจกของเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆที่มันไม่เป็นความจริงรถไม่เป็นความจริงสถานที่เป็นอันนี้มันดำเนินคดีง่าย เคนโดคุยกับผมเมื่อวานนี้ก็อาจจะมีการไปแจ้งความเพิ่มเติมนะฮะ แจ้งความเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องพรบคอมเนี่ยมันพิสูจน์ไม่ยากไม่ยากนะครับอันนี้ก็อาจจะมีการออกหมายจับเพิ่มดังนั้นอินฟลูเอนเซอร์ดารานักร้องอะไรต่างๆอย่าเพิ่งดีใจไปนะครับทางผู้เสียหายก็ยังไม่ยอมนะครับนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้นะครับ นะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแม่ตั๊กนี้ก็คงจะต้องอีกยาวนะจะเป็นมวยล้มต้มคนดูไม่ได้นะครับนะทางผู้เสียหายไม่ยอมตำรวจไม่ฟ้องผู้เสียหายฟ้องเองเพราะฉะนั้นฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติถึงแม้จะสั่งไม่ฟ้องก็ไม่เป็นไรแต่ทางผู้เสียหายก็รวมตัวกันจ้างทนายฟ้องเองนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแม่ตั๊กป๋าเบียร์แล้วก็พวกอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็พวกมือซ้ายมือขวาเนี่ยไม่น่ารอดนะ ทางผู้เสียหายไม่ยอมตำรวจไม่ฟ้องเดี๋ยวทางผู้เสียหายก็ฟ้องเองเคนโดเล่าให้ผมฟังเมื่อคืนนี้นะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะทุกคนนะครับ นะครับคนดังทั้งหลายเนี่ยพอรู้ว่าแม่ตั๊กเนี่ยจะต้องติดคุกติดตารางต่างคนต่างจำไม่ได้ไม่รู้จักไม่สนิทสนมรับแต่ค่าตัวไม่ได้มีส่วนร่วมในการโกงไม่รู้หรอกว่ารถเป็นของใครไม่รู้ว่าสร้อยเป็นของใครไม่รู้ว่าเขาหลอกลวงประชาชนคือตอนเนี้ยพอมีคดีขึ้นมาบอกไม่รู้จักแม่ตั๊กไม่สนิทสนมกันเพิ่งไม่เคยคุยกันไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันไม่เคยยืนเคียงข้างเขาจำไม่ได้คือตอนนี้ทุกคนกระโดดหนีกันหมดครับ เราก็ไม่เข้าใจนะครับเวลาที่แม่ตั๊กป๋าเบียร์เนี่ยติดคุกติดตารางเนี่ยเห็บหมากระโดดหนีกันหมดไม่รู้จักผมไม่สนิทสนมแนะนำผ่านกันมา ผมตรวจสอบแล้วไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ขอคุยเรื่องดีๆนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่หนึ่งให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยอย่างมากนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยอันดับหนึ่งนะอย่างรถนักเรียนเขาเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับคนญี่ปุ่นนะฮะผ่านล่ามเขาบอกว่าให้ความสำคัญมาก ทุกอย่างทั้งคนขับสภาพรถกฎจราจรอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มาตรฐานต่างๆผู้คุมผู้อะไรต่างๆนะเขาให้ความสำคัญกับชีวิตของเด็กเป็นอย่างยิ่ง นะครับเพราะว่าในญี่ปุ่นเนี่ยอัตราการเกิดเนี่ยมันน้อยนะครับทุกวันนี้มีแต่คนแก่นะ ขนาดธนบัตรยังต้องทำตัวใหญ่ขึ้นนะครับเพราะว่าคนแก่มันเยอะ นะครับคนญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยนิยมจะมีบุตรหลานกันเพราะว่าเป็นภาระ ทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงหมดที่ดินบ้านอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตแพง ดังนั้น ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเด็กเป็นอย่างยิ่งนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับนะรถละรถเนี่ยสภาพต้องเนียบเลยคนขับก็ต้องเนียบ อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยก็เนียบ การควบคุมมาตรฐานต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการขับรถ ต่างๆนี่ทุกอย่าง เนียบเนียบหมดนะครับประเทศไทยนี่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการดูแลเด็กและเยาวชนเลยอย่างกรณีที่เป็นข่าวเนี่ย นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเลยนะครับนะ รถติดแก๊สเนี่ย นะครับรถติดแก๊สเนี่ยก็ไม่น่าที่จะเรียกอะไร เอามาใช้ในการขนเด็กนักเรียนเลย นะครับนะผมถามคนขับรถที่นี่เขาไม่มีใครใช้รถติดแก๊สเพราะมีโอกาสจะระเบิด ถ้าบรรทุก ขน สินค้าระหว่างเมืองอะไรก็ไปอย่างแต่ก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันตรวจสอบสภาพอย่างสม่ำเสมอ นะ หน่วยงานขนส่งของญี่ปุ่นกับหน่วยงานขนส่งของเรานี่ก็ต่างกันนะครับขนส่งของเราก็มีข่าวลือว่ามีประเภทดำน้ำนะ นะครับบางคนก็ไม่ได้มีการตรวจสภาพ นะเออมีข่าวลือว่าจ่ายเงินพันห้าไม่รู้จริงหรือเปล่า นะผมคุยกับบริษัทประกันเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบริษัทรถยนต์อะไรพวกนี้ นะครับก็เล่าให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยมีข่าวลือทำนองนั้น แต่เป็นการขนส่งจังหวัดไหนอย่างไรเราไม่ขอพูดแล้วกันเขาบอกเรือดำน้ำพันห้า นะครับจ่ายค่าดำน้ำก็คือหมายถึงว่าไม่ต้องไป ตรวจสภาพสภาพแบบนี้ก็มีด้วยหรือไม่ก็ฝากกรมการขนส่งทางบกไปตรวจสอบนะ ขนาดรถโจรกรรมมาจากประเทศอังกฤษคดีความที่ผมทำนะครับมีรถโจรกรรมรถหรูนะ รถปอร์เช่รถ ลัมโบกินี่รถเบนซ์รถอะไรต่างๆรถหรูๆถูกขโมยจากประเทศอังกฤษมาเป็นร้อยๆคัน กรมการขนส่งทางบกก็ยัง นะไปออกเล่มจดทะเบียนให้เขา นะครับลูกความผมเนี่ยเป็นเจ้าของโชว์รูมเนี่ยซื้อรถมานะครับพอซื้อมาเสร็จปุ๊บอ้าวจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยอะไรด้วยนะครับขนส่งก็มีเล่มมีอะไรถูกต้องสุดท้ายโดนกรมสอบสวนคดีพิเศษ ยึดรถไปเรียบร้อยนะครับลูกความผมโดนฟ้อง ต้องจ่ายเงินสามล้านกว่าลูกความผมก็ต้องไปฟ้องคนอื่นต่อ นะ นะครับนะเขาก็เรียกอะไรฟ้องคนที่ขายรถมาทั้งๆที่เป็นรถที่มีการจารกรรมไม่เชื่อไปถามสมศักดิ์สมศักดิ์เทพสุทินดู นะสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกข่าวเรื่องนี้นะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ย ไปออกเอ่อคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ นะโดยอาศัยแบบนำเข้านะครับหรือเขาเรียกว่าใบเกิดรถเนี่ยแบบสามสิบสองได้อย่างไรนะครับ ก็ไปออกมาแล้วก็มาขายไปแล้วเสร็จแล้วก็มีคนโดนหลอกเยอะลูกบ้านผมก็โดนไปสามล้านกว่า อันนี้คือเรื่องจริงนะ ถ้าอะไรไม่ใช่เรื่องจริงช่วยสวนเลยนะผมเนี่ยให้ความรู้ตรงไปตรงมาเลย นะครับก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับนะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเรียกอะไร เรื่องกรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะครับต้องเข้มงวดหน่อยเรื่องการตรวจสภาพรถ อย่าให้มันมีข่าวลือว่าใช้เงินแล้วสามารถผ่านได้ นะเป็นข่าวลือนะผมไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงหรอกเพราะเชื่อไปเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องผม ดังนั้นก็ฝากดูนะว่าขนส่งจังหวัดแต่ละอย่างเนี่ย มันสามารถใช้เงินแทนการตรวจจริงได้หรือเปล่านะถ้าใช้เงินไม่ได้แล้วมันผ่านมาได้ยังไงนะครับอย่างรถแก๊สรถอะไรต่างๆสภาพ นะครับอย่างรถนักเรียนเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ย นะรถรถประเภทนี้น่าจะห้ามนะการดัดแปลงสภาพรถเนี่ยมันต้องดูว่าเอาไปใช้อะไรไงต้องมีการนะนะครับทั้งตรวจทั้งติดตามอะไรต่างๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญ นะ อืมนะครับเอ่อตื่นเช้าจังนะฮะไม่เช้าครับนี่จะอันนี้แปดโมงกว่านะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะเร็วกว่าประเทศไทยสองชั่วโมงนะครับ นะครับนี่คือให้ความรู้นะครับว่าใครที่ดูแลกระทรวงคมนาคมดูแลกรมขนส่งทางบกเนี่ยไปดูซิ คนอย่างอธิบดีเนี่ยควรจะต้องอยู่ในตำแหน่งต่อไปไหมขนส่งจังหวัดต่างๆที่ได้มีการตรวจสภาพรถนักเรียนคันนี้ มันปล่อยผ่านมาได้ไงหรือว่ามีการตรวจตรวจสภาพจริงหรือเปล่ามีการรับเงินรับทองไหมนะครับถ้าดูแล้วมันต้องรับผิดชอบเนี่ยก็ควรจะเด้งย้ายหรือลงโทษทางวินัยหรือไม่อย่างไรถ้ามีพยานหลักฐานว่าปล่อยปละละเลยหรือรับเงินรับทองเนี่ยควรจะดำเนินการตามกฎหมายหรือไม่ อันนี้กับพี่เดก็ฝากนะครับ